สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมดีใจมากที่ได้พาทุกคนมาพบกับหนึ่งในสุดยอดซูเปอร์ไบค์ระดับตำนานจากค่ายปีกนก นั่นก็คือ Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RR-R Fireblade รุ่นล่าสุด ซึ่งถือเป็นรถที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ของสนามแข่งอย่างแท้จริง ตั้งแต่ชื่อ Fireblade ที่แฟนๆ ทั่วโลกรู้จักกันดีไปจนถึงเทคโนโลยีที่อัดแน่นเหมือนรถแข่ง MotoGP สำหรับใครที่เป็นสายสปอร์ตตัวจริง ชื่นชอบความเร็วความแม่นยำ และ feeling การขับขี่แบบ racing บอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จัก Fireblade อย่างละเอียดในทุกมิติตั้งแต่ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดสมรรถนะเครื่องยนต์เทคโนโลยีความสะดวกสบายไปจนถึงระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RR-R Fireblade คือ Superbike Class หนึ่งพัน ซี ซี ที่ถูกพัฒนาขึ้นด้วยแนวคิด Born to Race อย่างแท้จริงรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่สปอร์ตไบค์สำหรับขี่ถนนทั่วไป แต่ถูกออกแบบมาให้ใกล้เคียงรถแข่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โครงสร้างแชสซีตำแหน่งท่านั่ง และการตอบสนองของคันเร่งล้วนได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ของ Honda ในรายการ MotoGP รูปลักษณ์ภายนอกดูดุดันเฉียบคมไฟหน้าเลดคู่แบบแยกซ้ายขวาให้ภาพลักษณ์ที่โหดและทันสมัย แฟริงถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อรีดแรงกดและลดแรงต้านลมเมื่อใช้ความเร็วสูง ทุกเส้นสายของตัวรถบอกชัดเจนว่านี่คือ Fireblade ที่เน้นสนามแข่งเป็นหลัก สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้ทำการปรับปรุง Fireblade ในหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งนักบิดในสนามและผู้ใช้งานบนถนนจริงมากยิ่งขึ้น การจูนเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ช่วยให้การส่งกำลังมีความต่อเนื่อง ละเอียดและควบคุมง่ายขึ้นโดยเฉพาะในรอบต่ำและรอบกลางซึ่งเป็นจุดที่ผู้ใช้ถนนทั่วไปสัมผัสได้บ่อย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ลดความร้อนสะสมเมื่อต้องขี่ในสภาพการจราจรติดขัด รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้ฉลาดและแม่นยำกว่าเดิม การตอบสนองของระบบ Traction Control และ Wheelie Control ทำงานได้เนียนขึ้นไม่กระชากและไม่ตัดกำลังแบบแข็งจนเสียอารมณ์การขี่ ในด้านราคา Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RR-R Fireblade สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่ม Superbike Premium ซึ่งแน่นอนว่าราคาจะสะท้อนถึงเทคโนโลยีและสมรรถนะระดับสนามแข่งที่คุณได้รับ แม้จะไม่ใช่รถที่เข้าถึงง่ายสำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่ต้องการที่สุดของสปอร์ตไบค์จาก Honda และต้องการประสบการณ์ใกล้เคียงรถแข่งจริงๆ Fireblade ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งชื่อเสียงความทนทานและความเชื่อมั่นในคุณภาพของแบรนด์ปีกนก หัวใจสำคัญของ Fireblade คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าเก้าเก้า ซี ซี แบบ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ถูกออกแบบให้หมุนรอบจัดและให้พลังสูงสุดในย่านรอบสูง เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้แรงม้าที่ดุดันและต่อเนื่อง เสียงเครื่องเร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง การตอบสนองของคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire มีความแม่นยำสูงช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมพลังมหาศาลได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะออกโค้งแรงๆ หรือเร่งบนทางตรงยาวๆ ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ หก สปีดทำงานร่วมกับ Quick Shifter แบบ สอง ทางช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์เพิ่มความต่อเนื่องในการขับขี่และลดเวลาการเสียจังหวะ โดยเฉพาะเมื่อใช้งานในสนามแข่ง สมรรถนะของ Fireblade ไม่ได้มีแค่ตัวเลขแรงม้าแต่ยังรวมถึงการควบคุมที่เฉียบคมและแม่นยำ เฟรมอลูมิเนียมแบบ Diamond Frame ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบาช่วยให้รถมีความคล่องตัวสูงระบบกันสะเทือนระดับท็อปจากโชวะที่ปรับเซตมาเพื่อการขี่แบบสปอร์ตโดยเฉพาะ ช่วยให้การยึดเกาะถนนยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงหรือเบรกหนักก่อนเข้าโค้ง ระบบเบรกจาก Brembo ให้พลังหยุดที่มั่นใจและควบคุมง่าย ดิสเบรกขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับ เอ บี เอส ที่ปรับจูนมาเพื่อการขี่แบบสปอร์ต ลดการแทรกแซงที่ไม่จำเป็นเมื่อขี่ในสนาม ในเรื่องของระบบเชื้อเพลิง Fireblade ใช้ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่แม่นยำ ช่วยให้การจ่ายน้ำมันสม่ำเสมอและตอบสนองต่อการบิดคันเร่งได้อย่างฉับไว แม้จะเป็นรถที่เน้นสมรรถนะสูงแต่ Honda ก็ยังพยายามทำให้การบริโภคน้ำมันอยู่ในระดับที่เหมาะสม เมื่อขี่ในความเร็วคงที่หรือใช้งานบนถนนทั่วไป อัตราสิ้นเปลืองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับรถระดับนี้ แน่นอนว่าเมื่อเปิดคันเร่งเต็มที่ในสนามแข่ง อัตราการกินน้ำมันก็จะสูงขึ้นตามสมรรถนะที่คุณใช้งาน แม้ Fireblade จะเป็นรถสปอร์ตเต็มตัวแต่ Honda ก็ยังใส่ใจในเรื่องความสบายพื้นฐานของผู้ขับขี่ ท่านั่งถูกออกแบบให้เหมาะกับการขี่ด้วยความเร็วสูง น้ำหนักตัวถ่ายไปด้านหน้าเพื่อการควบคุมที่แม่นยำ เบาะนั่งให้ความกระชับรองรับการขยับตัวขณะเข้าโค้งแม้อาจไม่ใช่รถที่เหมาะกับการเดินทางไกลแบบสบายๆแต่ก็ไม่ได้ทรมานจนเกินไปสำหรับการขี่ในชีวิตประจำวันในระยะสั้นถึงปานกลาง แน่นอนว่าในเรื่องพื้นที่เก็บสัมภาระนั้นแทบไม่มี เพราะนี่คือซูเปอร์ไบค์สายสนามอย่างแท้จริง ผู้ใช้ส่วนใหญ่มักเลือกติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมหากต้องการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น ด้านระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ Fireblade มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบแสดงผลคมชัดอ่านง่ายแม้ในที่แสงจ้าผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ ปรับระดับ Traction Control Engine Brake Power Mode และระบบช่วยเหลือต่างๆ ได้ผ่านหน้าจอและปุ่มควบคุมบนแฮนด์ ระบบถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนแม้จะมีฟังก์ชันจำนวนมากก็ตามข้อมูลสำคัญอย่างรอบเครื่องความเร็วตำแหน่งเกียร์และการตั้งค่าต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบช่วยให้ผู้ขับขี่โฟกัสกับการขี่ได้เต็มที่ ในด้านความปลอดภัย Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RR-R Fireblade ถือว่าจัดเต็มตามมาตรฐานซูเปอร์ไบค์ยุคใหม่ ระบบ ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนทำงานร่วมกับ Traction Control Wheelie Control Slide Control และ Cornering เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงหรือขี่บนพื้นผิวที่มีการยึดเกาะไม่สมบูรณ์ ระบบเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาควบคุมแบบแข็งกระด้าง แต่จะทำงานอย่างนุ่มนวลคอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้ยังคงควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุโดยไม่ทำลายอารมณ์การขี่แบบสปอร์ต เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RR-R Fireblade คือซูเปอร์ไบค์ที่สะท้อนจิตวิญญาณของสนามแข่งอย่างแท้จริง ตั้งแต่ดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะไปจนถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยรถคันนี้เหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการประสบการณ์การขี่ระดับสูง ชื่นชอบความเร็วความแม่นยำและความรู้สึกแบบรถแข่งหากคุณเป็นแฟน Honda หรือกำลังมองหาซูเปอร์ไบค์ที่ให้ feeling racing แท้แท้ Fireblade คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณรู้จัก Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RR-R Fireblade ได้ชัดเจนมากขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ